สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกับเรานะครับ เคยไหมครับมีไอเดียเยอะแยะเลย อยากทำนู่นทำนี่ แต่สุดท้ายก็เออไม่ได้เริ่มสักที เพราะมัวแต่คิดว่า อืม ยังไม่ดีพอหรือยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องอาการ overthinking หรือการคิดมากคิดวนไปวนมาจนก้าวขาไม่ออกเนี่ย
สวัสดีค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเจออยู่ และบางทีก็สับสนด้วยนะ
สับสนยังไงครับ
ก็สับสนระหว่างไอ้การคิดมากเนี่ยกับการคิดรอบคอบอะค่ะ คือบางคนคิดว่าการที่ตัวเองคิดเยอะๆเนี่ย คือฉันรอบคอบนะ จริง ๆ อาจจะไม่ใช่
อ๋อ มันต่างกัน
ต่างกันค่ะ การคิดรอบคอบมันคือการวิเคราะห์ วางแผน มีเหตุผลนะ มีการประเมินความเสี่ยงคิดแผนสำรองไว้แล้ว อันนี้คือดี
ครับครับ
แต่ไอ้คิดมากเนี่ยมันเหมือนเออวนอยู่ในอ่างความคิด แต่เป็นความคิดที่มาจากความกลัวซะเยอะ แบบกังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด จินตนาการแต่ด้านลบๆ ข้อเสียที่แบบอาจจะไม่จริงก็ได้
เหมือนมโนไปก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันเป็นกับดักที่ทำให้เราไม่ได้เริ่มทำอะไรสักที
น่าคิดนะครับ แล้วในเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ เขาบอกไหมครับว่าไอ้ความคิดมากเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่
มีค่ะ หลักๆเลยนะ เขาชี้ไปที่เอ่อหนึ่งเลยคือความกลัวความผิดพลาด
กลัวเฟล
ใช่ค่ะ กลัวเฟล กลัวทำแล้วไม่ดี กลัวโดนตำหนิ ซึ่งบางทีมันฝังรากลึกมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ระบบการเรียนรู้ที่แบบทำผิดเท่ากับโดนลงโทษอะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจได้เลยครับ เหมือนกลัวโดนครูหักคะแนนหรือพ่อแม่ดุ
ประมาณนั้นค่ะสองก็คือแรงกดดันจากสังคม สมัยนี้เราเห็นแต่ภาพความสำเร็จเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ ในโซเชียลนี่เต็มไปหมด
ใช่ค่ะ เห็นแต่ด้านที่สวยงาม ด้านที่สมบูรณ์แบบ มันก็เลยเกิดความคิดเปรียบเทียบขึ้นมาว่า เออเราต้องเก่งเท่าเขา ต้องพร้อมเท่าเขาก่อนสิ ถึงจะเริ่มได้
รอให้ perfect ก่อนว่างั้น
นั่นแหละค่ะ ซึ่งการรอแบบนั้นบางทีมันก็ไม่ได้เริ่มสักที แล้วก็มีอีกข้อที่น่าสนใจคือเรื่องกลไกสมองเราเอง
สมองเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ สมองเรามีสิ่งที่เรียกว่า negativity bias
negative bias
ใช่ค่ะ อธิบายง่าย ๆ คือสมองเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้จดจำเรื่องแย่ๆ เรื่องอันตรายหรือความผิดพลาดได้แม่นกว่าเรื่องดีๆ นะคะ
อ๋อเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ก็เหมือนเป็นระบบป้องกันตัวตามธรรมชาตินะคะ เพื่อให้เรารอดชีวิต สมัยก่อนเจออะไรอันตรายก็ต้องจำแม่นๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้พอมาถึงยุคนี้ระบบนี้มันก็ยังทำงานอยู่ พอเราจะทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันดูเสี่ยงๆหน่อย สมองมันก็จะแบบ เฮ้ย ระวัง หยุดก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน อะไรแบบนี้
โห เหมือนสมองมันขี้กลัวกว่าที่เราคิดนะครับเนี่ย
ก็ไม่เชิงขี้กลัวค่ะ แต่มันพยายามปกป้องเรา แต่บางทีมันก็ปกป้องมากไปจนเราไม่กล้าทำอะไรเลย
พอพูดถึงเรื่องนี้นึกถึงตัวอย่างที่เคยอ่านเจอเลยครับ เรื่องเพื่อนคนหนึ่งที่อยากเปิดเพจให้ความรู้เรื่องการเงิน
ค่ะ
เป็นยังไงครับ
คือเขารู้เยอะมากจริง ๆ นะครับ แบบว่าความรู้แน่นปึกเลย แต่ก็ติดอยู่ตรงคำว่า รอให้พร้อมกว่านี้ก่อน รอให้คอนเทนต์มันเป๊ะจริง
อืม รอแล้วรอเล่า
ๆ ใช่ค่ะ ผ่านไปปี สอง ปี เพจอื่น ๆ ที่เขาอาจจะเริ่มไม่ง่าย ไม่ได้เป๊ะเท่า แต่เขาเริ่มทำไปแล้วปรับไปเรื่อย ๆ เนี่ย ปรากฏว่าเพจพวกนั้นโตไปไหนตอนไหนแล้วครับ แต่เพื่อนผมคนนี้ก็ยังอยู่ที่จุดเดิม ไอเดียยังอยู่ในหัวในสมุดโน้ต
โห เสียดายแทนเลยนะครับ
นี่แหละค่ะคือต้นทุนที่มองไม่เห็นของ overthinking การปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปเฉย
แล้วพอจะมีวิธีหรือแนวทางแก้บ้างไหมครับสำหรับคนที่รู้ตัวว่ากำลังติดกับดักนี้อยู่
ๆ มีค่ะ มีหลายข้อเลยที่น่าสนใจมากๆ ข้อแรกคือ ต้องแยกความคิดออกจากความกลัวให้ได้
แยกยังไงครับ
ลองเขียนออกมาเลยค่ะ ว่าสิ่งที่เรากังวลเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วมานั่งดูทีละข้อเลยว่า อันไหนคือข้อเท็จจริงที่มีข้อมูลสนับสนุน อันไหนคือเอ่อความกังวล ความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเองในหัว
อ่าฮะ เหมือน list ออกมาให้เห็นภาพชัด
ใช่ค่ะ พอเห็นภาพแล้วเราจะแยกแยะได้ง่ายขึ้นว่า ตกลงเรากำลังวิเคราะห์ หรือเราแค่กลัวกันแน่
ๆ แต่บางทีพอเขียนออกมาแล้วเห็นปัญหาชัดขึ้น มันก็ยิ่งกลัวหนักกว่าเดิมไหมครับ แบบว่า โอ้ยปัญหาเยอะจังไม่ทำดีกว่า
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่เขาก็มีข้อแนะนำต่อมาคือ หลักการที่เรียกว่า try fast fail calm
ลองเร็ว เฟลอย่างสงบ
ประมาณนั้นค่ะ คือเปลี่ยนมุมมองเรื่องความผิดพลาดไปเลย จากเรื่องน่ากลัวให้เป็นการทดลอง การเก็บข้อมูลเพื่อเรียนรู้ ลองทำอะไรเล็กๆ เร็วๆ ดู ถ้ามัน work ก็ดีไป ถ้าไม่ work ก็แค่อ้อรู้แล้วว่าแบบนี้ไม่ดี ลองใหม่ ปรับปรุงแก้ไขไปอย่างสงบสงบ
ไม่ต้องตีอกชกหัว
ไม่ต้องเลยค่ะ ใจเย็นๆ มันช่วยลดความกดดัน ลดแรงกระแทกทางใจได้เยอะ แล้วทำให้เราได้เรียนรู้จริง ๆ เร็วกว่าการนั่งรอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันอาจจะไม่มีวันมาถึงก็ได้นะความสมบูรณ์แบบเนี่ย
เหมือนแฮกสมองเลยนะครับทำให้ความผิดพลาดมันดูน่ากลัวน้อยลง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันใช่ไหมครับ เรื่องการเริ่มจากเล็กๆก่อน
ใช่เลยค่ะ หลัก เอ็ม วี พี
Minimum Viable Product
เอ็ม วี พี คืออะไรนะครับ
มันคือการสร้างผลิตภัณฑ์เวอร์ชันแรกที่พอใช้งานได้ หรือเวอร์ชันเล็กที่สุดที่พอจะสื่อสารไอเดียได้ออกมาก่อนนะคะ แทนที่เราจะรอสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันใช้เวลาใช้แรงเยอะ แล้วก็อาจจะทำให้เรากลัวจนไม่กล้าเริ่ม
ค่ะ
เราก็ลองทำเวอร์ชันจิ๋วๆออกมาก่อน เช่น อยากทำวิดีโอใช่ไหมครับ ก็อาจจะเริ่มจากคลิปสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ต้องตัดต่ออลังการใช้มือถือถ่ายก็ได้
อ๋อ หรือถ้าอยากเขียนบทความก็เริ่มจากย่อหน้าเดียวก่อน
ถูกต้องครับ หรืออยากเปิดเพจก็ลองโพสต์สั้นๆ ดูก่อนสักโพสต์หนึ่ง เป้าหมายคือการเริ่มให้ได้ทำลายกำแพงความกลัวก้อนแรกให้พังลงไปก่อน
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากผลลัพธ์ที่ต้องสมบูรณ์แบบ มาเป็นการลงมือทำ การได้เริ่ม และการเรียนรู้ไปเรื่อย
ใช่ค่ะ สร้าง mindset ว่าความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือพื้นที่สำหรับการพัฒนา คือโอกาสในการเติบโตต่างหาก
ๆ ซึ่งถ้าเรามัวแต่คิดมากไม่กล้าเริ่มเนี่ย สิ่งที่เราเสียไปมันไม่ใช่แค่โอกาสทางธุรกิจหรือเรื่องงานอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
มันรวมถึงเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตด้วย ความสัมพันธ์ หรือการทำตามความฝันเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม
มีประโยคนึงที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า คนที่คิดเยอะที่สุดมักจะเริ่มช้าที่สุด และคนที่เริ่มก่อนมักจะกลายเป็นคนที่รู้มากที่สุดในท้ายที่สุด
โหชิวเลยนะคะ เพราะการลงมือทำนี่แหละ คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดจริง ๆ การได้ลองผิดลองถูก การเจอปัญหาจริง มันให้บทเรียนที่การนั่งคิดอย่างเดียวให้ไม่ได้เลย
ครับผม
การติดอยู่กับการรอความสมบูรณ์แบบ มันก็เหมือนเราขังตัวเองไว้ ไม่ได้ออกไปเจอโลก ไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย
งั้นก็สรุปได้ว่า การลงมือทำเนี่ยสำคัญกว่าการรอให้ทุกอย่างมัน perfect ใช่ไหมครับ
สำคัญกว่ามากๆค่ะ การติดอยู่ในความคิดอย่างเดียว มันพาเราไปไหนไม่ได้จริง
ครับ งั้นสำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ แล้วมีไอเดีย มีสิ่งที่อยากทำอยู่ในใจมานานแล้ว แต่ก็ยังเอ่อวนเวียนอยู่กับการคิดว่ายังไม่พร้อมสักที ลองเอาแนวคิดที่เราคุยกันวันนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ลองเลือกมาสักอย่างหนึ่งก่อน อย่างเดียวพอ
ๆ ค่ะ อย่างเดียวก็พอ
แล้วลองปล่อยเวอร์ชั่นแรกที่ไม่สมบูรณ์แบบของมันออกมาดูครับ อาจจะยังไม่ดีที่สุด ไม่เป๊ะที่สุด ไม่เป็นไรเลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอ perfect
แค่ต้องเริ่มครับ เพราะถ้าเราไม่กล้าก้าวแรกออกไป เราก็จะอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยจริง ๆ
เริ่มต้นวันนี้เลยค่ะ